อยากมีเจ้านายเป็นฝรั่งจะได้พูดภาษาอังกฤษเก่งๆ ยังคงเป็นค่านิยมที่คนไทยบางกลุ่มยึดถือ และปฏิบัติกันมาจากรุ่นสู่รุ่น แต่เขาคนนี้จะมาชวนคุณคิดในมุมกลับและแตกต่างตามแบบอย่างของนักรบนวัตกรรม ขอเชิญทุกท่านพบกับกรรมการผู้จัดการบริษัท CT Asia จำกัด นายกสมาคมส่งเสริมการส่งออกซอฟต์แวร์ไทย และประธานกิจกรรมนิสิตภาคฤดูร้อน บริษัทจำลองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณเฉลิมพล ปุณโณทก
พอแล้วครับพอแล้วครับ คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าย้ายข้ามาพูดคนสุดท้ายเยี่ยงนี้เนี่ย ข้าจะพูดถึงเช้าเลย เพราะจริงๆเนี่ยผมพูดก่อนเบรกนะครับ นาทีนี้ผมควรจะอยู่ร้านเบียร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถือว่าเป็นความไม่เฮงของผมก็คือว่าพูดต่อจากอาจารย์เนี่ยนะครับคือ สิ่งที่ผมจะพูดนี่ค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึงนะครับแต่ว่า ผมต้องปรับอารมณ์เยอะขอท่านผู้ฟังปรับอารมณ์ตามผมนิดนึงนะครับ เพราะอย่างที่ขึ้น นะครับมันจะ ตึงนิดนึงสำหรับเวลาเยี่ยงนี้นะครับ จริงๆแล้วผมเป็นศิษย์เก่าคณะบัญชีจุฬานะครับ ห้องนี้เมื่อก่อนไม่มีนะฮะเป็น auditorium เล็กอยู่ฝั่งด้านหลังแต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมคือ stage แล้วก็มีรูปในหลวงพระราชินี ชิ้นงานอันเก่านะครับซึ่งก็เพิ่งสังเกตเมื่อกี้ว่าเป็นภาพเก่าเมื่อก่อนผมเป็นนักกิจกรรมของคณะนะครับ ก็อาจจะเป็น สิ่งที่ทำให้ผม คิดและทำอย่างที่จะเล่าให้ฟังนะครับอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้แต่ละท่านได้นะครับ ผมจบคณะนี้เนี่ยก็คณะนี้สอนให้เป็นนักธุรกิจครับ แต่ว่าเพื่อให้สั้นก็คือว่าผมถามตัวเองว่าเอ๊ะเรามีโอกาสมาจบ ที่นี่เนี่ย สอนให้เราไป รวยใช่ไหม สอนให้เราไปรวยมากกว่าคนที่ไม่ได้จบที่นี่หรือเปล่า นะครับคำถามที่มันสะเทือนใจเนี่ยมันก็ไม่มีคำตอบ นะครับสอนให้เราเป็นผู้บริหารเงินเดือนเยอะๆอยู่บริษัทฝรั่งใหญ่ๆแล้วโกยเงินเดือนเข้ากระเป๋านั่นคือความสำเร็จของบัณฑิตของที่นี่หรือเปล่า นะครับผมเป็นรุ่นสุดท้ายท้ายๆแล้วมั้งครับที่ รับปริญญาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ มันนึกถามตัวเองว่าเราควรจะเป็นอะไรในสังคมนี้นะครับ ก็เลยอยากจะ ถามคำถาม ที่เหมือนจะอยู่บนสไลด์เดียวกันไม่ได้ เหมือนจะอยู่บนสไลด์เดียวกันไม่ได้นะครับหลายท่านกระอักกระอ่วนใจที่จะตอบว่าฉันรักชาติ มากกว่าฉันอยากรวยหรือเปล่า หรือฉันอยากรวยมากกว่าฉันรักชาติ ครับ ผมจะทำให้ เมื่อจบการพูดของผมเนี่ย ท่านอาจจะตอบได้ว่าท่านสามารถได้ทั้งสองอย่าง นะครับอย่างน้อยก็จากสิ่งที่ผมอาจจะ ทดลองทำมาแล้วนะครับ11 ปีนะครับที่ผมทำมานะครับเมื่อประมาณ15 ปีที่แล้วผมทำงานอยู่ที่ชิคาโกนะครับ แล้วก็ผมถามตัวเองจนได้คำตอบแล้วว่าผมจะทำอะไรให้ประเทศไทยนะครับผมจะทำของไฮเทคให้เมืองไทยเพราะเมืองไทยไม่เคยมี เมืองไทยไม่มีโซนี่อย่างญี่ปุ่นเมืองไทยไม่มี Microsoft เมืองไทยไม่มีซีเมนต์เมืองไทยไม่มี Google เมืองไทยไม่มีอะไรเลยครับ สิ่งไฮเทคทุกอย่างที่ท่านจับต้องทุกอย่างไม่ใช่ของคนไทยครับ ท่านเห็นอันนี้แล้วท่านนึกถึงอะไร สิ่งที่แวบเข้ามาในใจนะครับ เงิน เงิน แต่เงินในกระเป๋าท่านเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมีสองสิ่งอยู่ใน กระดาษใบเดียวกัน คงง่วงกันแล้วด้วยนะครับก็คงผมคงไม่ interact อะไรมากนะผมก็จะรีบพูดจะรีบไปเหมือนกันนะครับ ท่านที่เอียงไปทางฝั่ง ที่ต้องเอาตัวรอดไปวันๆเอาชีวิตรอดแล้วครอบครัวรอด นี่คือแวบแรกเงิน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  เงิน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  มีใครเห็นภาพนี้ไหมครับ อยู่ในธนบัตร กระดาษใบเดียวกันเนี้ย พระพุทธเจ้าหลวง ประกาศทรงประกาศเลิกทาส100 กว่าปีที่แล้ว ช่วงเดียวกันที่ท่าน ก่อตั้งมหาวิทยาลัยแห่งนี้ นะครับ แทนที่จะสร้างสำนักดาบแบบสมัยอยุธยา ท่านสร้างมหาวิทยาลัย เพราะ สงครามเปลี่ยนรูปแบบ ไม่รู้จะ ฟันดาบกันทำไม ต้องติด อาวุธให้ปัญญา ถูกไหมครับ แล้วเราก็ ผลิตปัญญาชนมาบริหารมาสร้างความเจริญให้ประเทศไทย ตลอดมาแล้วก็มีมหาวิทยาลัยต่างๆตามมามากมาย นะครับ แต่รู้สึกบางอย่างขาดหายไปในยุคหลังๆนะยุคที่ เวลาเราเข้าไปร้านหนังสือเนี่ยนะจะมีแต่ว่าทำยังไงให้รวย ทำไงให้รวยเร็วๆการเป็นเฒ่าแก่อายุ น้อยๆทำยังไงเฒ่าแก่น้อยเป็นได้ยังไง ดูเหมือนเราจะลืมอะไรบางอย่าง ที่อยู่ในเงินนั่นแหละ ดูภาพนี้ แสดงว่า อยู่คู่กันได้ ระหว่างความมั่งมีส่วนตัว กับความมั่นคงของประเทศชาติอย่างน้อยถ้าเกิดใครคิดสักนิดนึงหยิบกระเป๋าขึ้นมาดูจะเห็นว่าสัญลักษณ์เหล่านั้นอยู่ในธนบัตร ใครเห็นอะไรบ้าง พระเจ้าตากสิน กู้ชาติ ไม่นานครับไม่ต้องถึง 5,000 ปีแบบที่เราฟังวิทยากรท่านอื่น แค่ประมาณสัก200 กว่าปีเองใช่ไหมฮะ ที่มีบุคคลท่านหนึ่ง ชื่อพญาตาก ประเด็นก็คือว่า ทำไมเราพูดเรื่องนี้กันน้อย ทำไมเราสอนกันน้อย ทำไมเราสอนให้รวยให้เก่งกันเยอะแต่เราพูดเรื่องกันนี้กันน้อย ราวกับว่า ไม่ควรพูดในสังคมไทย เมื่อกี้เกริ่นตอนต้นรายการนะครับว่า ทำไมผมเพิ่นเล่าให้ฟังว่าผมเจออะไรนะครับผมเจอว่าพนักงานมาสมัครงานแล้วก็บอกว่าอยากมีเจ้านายเป็นฝรั่งจะได้พูดภาษาอังกฤษเก่งๆ ฟังดูเป็นเด็กมีวิสัยทัศน์ดี รักดีพอสมควร แต่คำถาม ที่ผม อยากจะระเบิดเปรี้ยงให้เด็กคนนั้นฟังก็คือว่าทำไมไม่อยากมีลูกน้องเป็นฝรั่ง จะได้พูดภาษาอังกฤษเก่งๆทำไมต้องอยากมีเจ้านายเป็นฝรั่ง มันลืมตัวไป เพราะไม่มีใครสอนเลย ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่อาจารย์หนัง หน้าปกหนังสือพิมพ์ละครทีวีไม่มีตรงไหนเลยที่ทำให้ฉุกคิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นมาบ้าง นั่นเป็นคำตอบจากเด็กคนหนึ่งที่ตอบผม อีกอันหนึ่งที่ถามกันประจำก็คือว่า อยากมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง ทำไมต้องมีคำว่าเล็กๆเป็นของตัวเองสตาร์บัคเนี่ยร้านกาแฟเนี่ยถ้ามันคิดเป็นเล็กๆเป็นของตัวเองจะอยู่ที่อเมริกานะครับ แต่ตอนนี้มันก็กินตลาดไปทั่วโลกแล้วมีเป็นหมื่นสาขา ไอคนที่คิดร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเองก็เลยเหนื่อยหน่อยก็ขายสู้คิดใหญ่ๆเป็นของตัวเองไม่ได้ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปอีกหลายวงการ นะครับซึ่งเราก็เห็นมาตลอด ธนาคารตอนนี้เนี่ย ตระกูลล่ำซำถือกสิกรไทยไม่ถึง 8% แล้วครับ ไปทีละอุตสาหกรรม ธนาคารค้าปลีกเทเลคอม ค่อยๆไป สิ่งที่ผมอยากจะเพิ่มอุณหภูมิในห้องนี้นะครับก็เพราะว่า ผมคิดว่าหวังว่าคงไม่มีคนที่ไม่ใช่คนไทยอยู่ในห้องนี้นะครับ ผมคิดว่าท่านเป็นบุคคลที่สำคัญ ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมาพูดในรายการ Human Resource เพราะว่า ผมเป็นนักการตลาดจริงๆแล้วนะครับแล้วผมก็ตั้งบริษัทขึ้นมาแต่ว่าเผอิญธรรมศาสตร์เขาให้รางวัล HR ผมก็เลยเข้ามาในวงการโดยไม่ได้วางแผนไว้นะครับแต่ว่าคิดว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ก็คือว่าสะท้อนสิ่งที่ผมทำนะครับ สิ่งที่ผมจะสะท้อนให้ฟังเนี่ยคือจากภาพที่ผม เพิ่มอุณหภูมิให้ทุกท่านเห็นตามแล้วนะครับก็คือว่าผมจะวิเคราะห์ให้ฟังว่า มันเกิดอะไรขึ้น กับสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่นะครับ